การปลูกพืชเชิงเดี่ยวในพื้นที่ที่เป็นภูเขาของเกษตรกรส่วนใหญ่ในประเทศของเรา เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้พื้นที่ป่าไม้ลดลง จนก่อให้เกิดภัยพิบัติตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินถล่ม น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมเฉียบพลัน ซึ่งล้วนแล้วแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับเราเป็นอย่างยิ่ง แต่ทราบไหมครับว่า การทำสวนแบบผสมผสานสามารถช่วยแก้ปัญหานี้ให้คุณได้ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าการทำสวนผสมผสานมีแนวคิดที่มาเป็นอย่างไร เราไปพบกับดร.โอภาสผู้ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของสวนผสมผสานกับเรากันเลยดีกว่าครับ
สวนผสมผสานนี้มีแนวคิดยังไงคะ
คำว่าสวนผสมผสานครับมันอยู่ที่คำว่าผสมผสานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยมีหลักคิดนะครับคือโดยพื้นฐานของคนไทยเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกษตรกรเนื่องจากเมืองไทยเป็นเมืองการเกษตรดังนั้น
ค่ะ
ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเราจะอาศัยทรัพยากรอาศัยผลผลิตทางการเกษตรมาเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนไทยเราดังนั้นการใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในพื้นที่เนี่ยจึงเป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามที่จะใช้มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนั่นคือหลักการทีนี้คำว่าผสมผสานเนี่ยก็แสดงว่ามันจะต้องมีหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่พืชตั้งแต่สัตว์แล้วก็พืชเองก็ต้องมีทั้งสมุนไพรมีอาหารมีผลไม้มีพืชที่นำมาใช้สร้างบ้านเรือนไม้ยืนต้นเหล่านี้นะครับ
อืมค่ะ
นั่นก็เป็นบูรณาการหรือทางแต่ละภาคก็อาจจะมีชื่อแตกต่างกันไป
อืมสวนผสมผสานนี้เราเริ่มต้นยังไงคะ
เริ่มต้นอยู่ที่ว่าเกษตรกรแต่ละคนเนี่ยเขามีอาชีพหลักอะไร
อืมค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขามีการปลูกยางพาราเป็นอาชีพหลักดังนั้นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่จะใช้ในการปลูกยางพาราแต่
ค่ะ
พืช สมุนไพรผลไม้ตลอดทั้งการเลี้ยงสัตว์ไก่เป็ด
ค่ะ
ต่างๆก็จะนำเข้ามาสมทบแล้วเขาเองก็จะเลือกเอากิจกรรมที่มันทำให้เกิดความยั่งยืนหรือทำแล้วรู้สึกว่ามันสามารถที่จะให้เขาดำเนินกิจกรรมนั้นไปได้นี่คือหลักการว่ามันเริ่มต้นอย่างไรผลที่จะได้รับตรงนี้ย่อมดีกว่าในเรื่องของการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวแน่นอนเนื่องจากว่าการเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยถ้าเกิดว่าปีไหนที่ผลผลิตไม่ดี
ค่ะ อื มค่ะ
เช่นเราปลูกปาล์มอย่างเดียวหรือยางอย่างเดียวหรืออย่างผลไม้อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามีผสมผสานบางครั้งเรายังได้ผลผลิตจากส่วนโน้นส่วนนี้มาเกื้อหนุนกัน
อ๋อ อืมค่ะ
มันจึงทำให้เกษตรกรนั้นสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองอยู่ได้จากรายได้หลายๆส่วน ถึงจะไม่ใช่ รายได้หลักๆนี่คือผลประโยชน์โดยภาพรวมๆของคำว่าเกษตรแบบผสมผสาน
ค่ะ แล้วอนาคตข้างหน้าคะสวนผสมผสานจะเป็นยังไงคะ
เนื่องจากปัจจุบันนี้เกษตรกรในพื้นที่เท่าที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวไป
ค่ะ
เนื่องจากว่าผลผลิตหรือราคาของผลผลิตเนี่ยมันเป็นแรงจูงใจเช่นยกตัวอย่างเรื่องของปาล์มน้ำมัน ถ้าเกิดปาล์มน้ำมันราคาดีเขาก็จะปลูกปาล์มอย่างเดียว
ค่ะ
หรือยางราคาดีเขาก็จะปลูกยางอย่างเดียว
อืม
ซึ่ง เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง ดังนั้นอนาคตเนี่ยหรือความหวังก็คือจะต้องพยายามส่งเสริมให้เขาเห็นความสำคัญ
อือฮึ
ของการทำเกษตรแบบผสมผสาน โดยเฉพาะใช้หลักการปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาเป็นส่วนที่จะทำให้เขามีหลักการและเหตุผลว่าทำไมเขาถึงจะต้องใช้หลัก
ค่ะ
เกษตรแบบผสมผสานเข้ามาทำการเกษตรครับ
อืม
เห็นไหมล่ะครับว่าการทำสวนผสมผสานนั้นช่วยเราได้ขนาดไหน ชักอยากจะรู้แล้วสิครับว่าเขามีวิธีการทำสวนผสมผสานกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปพบกับคุณลุงสถิต เกษตรกรที่ใช้วิธีการทำสวนผสมผสานจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เราไปกันเลยครับ
ถึงแล้วล่ะค่ะที่นี่แหละค่ะศูนย์การเรียนรู้ดอยสถิตค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับคุณลุงสถิตข้างในค่ะเกษตรกรผู้ทำสวนผสมผสานค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปพบข้างในเลยค่ะ ทำไมคุณลุงถึงคิดทำสวนผสมผสานแบบนี้อะคะ
คือเมื่อก่อนนั้นนะมันมีระบบเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันตกต่ำช่วงอย่างราคาตกต่ำนั่นแหละ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ซึ่งทีนี้ปี42ลุงเนี่ย คิดมาปลูกเป็น
อ
สวนลองกองเป็นพืชหลักเลยก็
ืม
ผสมผสานไอ้พวกนี่ต่างไอ้พืชต่างๆเนี่ย
อ๋อ อือฮึ
ก็มีต้นไม้เยอะแยะหมด
ค่ะ อืม
ชั้นล่างเนี่ยเราจะมีสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ย
อะฮะ อ๋อข้างล่างนี่เหรอคะมีสมุนไพรด้วย
ครับ ครับเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังเนี่ยมีเยอะแยะหมดเลยเราปลูกแบบนี้เราอีกอย่างเราจะได้อนุรักษ์ต้นไม้ด้วย
อ๋อ อ๋อ อือฮึ แล้วคุณได้ประโยชน์อะไรกับมันบ้างอะคะ
มาใช้ในชุมชนก็ได้เป็นรายได้เสริมครอบครัวก็ได้
อ๋อ ค่ะ ตั้งแต่หนูเดินเข้ามาเนี่ยเห็นต้นชบาเยอะมากเลยค่ะทำไมถึงเลือกปลูกต้นชบาได้เยอะขนาดนี้อะคะ
อ๋อต้นชะบานี่มันช่วยบังแสงง่ายกับพืชที่ฉันเราปลูกลงกงในระยะแรกนะ
อืม อื ม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราไม่มีไอ้พืชตัวไหนมาบังแสงเพราะเมื่อก่อนมันเตียนลงหมด
อืม อือฮึ
เลยก็เอาชะบาตัวเนี้ยมาเป็นตัวบังแสง
อืม
มันแค่ระยะสัก 3-4 เดือนนี่ชะบาสามารถที่บังต้นลงกงได้อีกอย่างมันไอ้ชะบาเนี่ยสามารถหยุดดินด้วย
อืมยึดหน้าดินได้ด้วย
เมื่อก่อนนะ น้ำมันจะมาโซมาพังทลายหน้าดินอะไรต่างๆเนี่
อืม
ยชะบาเนี่ยมันจะเป็นกันเป็นล็อกไว้ แล้วก็
อ๋อ
ช่วยดูคลุม คนลองกองด้วย
อ๋อรากสมุนไพรใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างอะคะ
ดอกของชบาเนี่ย
อือฮะ
สมัยก่อนเวลาคนเขามีลูกเยอะๆ
ปักหูได้ด้วย อ่าฮะ
ก็จะทำเป็นยาคุมกำเนิด
ยาคุม
แต่ถ้า
ชบาทำเป็นยาคุมกำเนิดโอ้โห
กับ เอามาต้มนะเก็บดอกชบามาต้มดอกเนี้ยเอามาตำกับน้ำผึ้งรวง
อือฮึ
เอาไปตาแผลสด
อ๋อทาแผลได้ด้วย
เนี่ยถ้าทำไมไม่เกิดแผลเป็น
ไม่เกิดแผลเป็น
เนี่ยทางสรรพคุณยา
ที่หนูสงสัยอย่างหนึ่งที่คุณลุงพูดว่าใช้ต้นชบาคุมต้นลองกองทำไมถึงต้องใช้ต้นชบาคุมต้นลองกองคะ
เพราะฉะนั้นว่าลองกองที่ว่าเราเอาชบาปักเนี้ย
ค่ะ
ปรากฏว่ามันไม่ตายแรงเลย แต่ลองกองที่ว่ามันเราไม่ได้ปักไอ้ต้นชบาเนี่ย
อืม ค่ะ อือฮึ
พอถึงดูแรงตายไปเยอะไอ้ต้นลองกองตอนนั้นผมปักไว้ประมาณ4 คุ้ม
สี่ขุมอือฮึ
มันจะคลุมรอบติดตั้งเลย
อ๋อ
หลังจากที่คุณลุงสถิตประสบปัญหาเรื่องการยืนต้นตายของลองกองที่ปลูกไว้ในสวน คุณลุงก็ได้ทำการทดลอง โดยเริ่มจากการสังเกตว่าต้นชบาที่ขึ้นอยู่ในบริเวณบ้านนั้น สามารถทนแล้งได้ดี อีกทั้งมีลักษณะเป็นพุ่ม สามารถแผ่ขยายปกคลุมพื้นดินได้ดี จึงลองนำต้นชบามาปลูกรอบๆต้นลองกอง โดยทำการปลูกต้นชบา 4 ต้น ล้อมรอบต้นลองกอง และทดลองปลูกเปรียบเทียบกับต้นลองกองเดี่ยวๆ โดยไม่ได้ปลูกต้นชบาล้อมรอบ ผลปรากฏว่าต้นลองกองที่มีต้นชบาล้อมรอบนั้น สามารถเจริญเติบโตได้ดี แม้ว่าจะอยู่ในช่วงฤดูแล้ง เหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะว่าต้นชบาที่เราปลูกล้อมรอบไว้ ช่วยในการรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นลองกองที่ปลูกไว้นั่นเองล่ะครับ
หลักการที่คุณลุงใช้คิดใช้ทำสวนผสมผสานนี่คืออะไรอะคะทำยังไงอะคะ
เราคือเราปลูกลักษณะ พืชห้าชั้นนะ
อือฮึ
เราจะมีพืชชั้นบน
อืมชั้นบนคือ
ใช่ไหม ไม้ที่เรามาใช้ซอย
อือฮึ
ได้ ไปเป็นพืชคุมชั้นบนเลย
อือฮึ
ใช่ไหมกันแซงชั้นบนได้
อ๋อ
แล้วก็รองลงมาพอลงกอง
ลองกอง
แล้วก็มีผสมผสานพอสมุนไพรอะไรนะ
ลองกองนี่คือพืชหลักของเราใช่ไหมคะอือฮึ
รองมาชาวบาแล้วก็มีพืชสมุนไพรต่างๆลงมาด้วย
อืมชบา ชบานี่คือเราเอาไว้คลุมหน้าดิน
อีกชั้นนะถึงก็มีสมุนไพรต่างๆใช่ไหม
อ่ะค่ะ สมุนไพร อันนี้คือประโยชน์
สมุนไพรต่างๆเนี่ย เราเอามานอกจากว่าใช้สมุนไพรมาตั้งประโยชน์สมุนไพรแล้ว
ค่ะ
มันสามารถสกัดดินไอ้ไม้ไล่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ย เราสามารถสกัดได้เลยถ้าเราจะปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกมาถึงหัวเนี่ยมันจะเป็นแถวไป
อืม ค่ะ
เวลาน้ำลงเนี่ยน้ำมันจะกระจายไปทั่ว
อ๋อ
ไม่ให้น้ำไปเป็นลำไป
ในการทำสวนผสมผสานมีหลักการง่ายๆในการทำนั่นก็คือการคัดเลือกพันธุ์ไม้ที่จะมาปลูกในสวนผสมผสานให้มีความเกื้อกูลกัน พึ่งพาอาศัยกัน ถึงจะสามารถอยู่กันได้อย่างยั่งยืน ยกตัวอย่างเช่น ในสวนของคุณลุงสถิต จะมีการปลูกพืชให้เป็น 5 ระดับชั้น ชั้นที่ 1 คือ ชั้นของไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ อายุยืน ลำต้นสูง เป็นชั้นบนสุด เช่นต้นมะฮอกกานี ต้นจำปาทองเป็นต้น ชั้นที่ 2 พืชหลักที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณลุงสถิต มีขนาดต่ำลงมาจากกลุ่มของไม้ยืนต้นในลำดับแรก ยกตัวอย่างเช่น ต้นลองกองในสวนของลุงสถิตนั่นเอง ชั้นที่ 3 พืชที่จะช่วยคลุมโคนต้นของต้นลองกอง นั่นก็คือต้นชบาที่ช่วยยึดพื้นดิน แผ่ขยายรากและเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดี ชั้นที่ 4 ก็จะเป็นพืชในกลุ่มที่สามารถเจริญเติบโตในร่มได้ดี เช่น กลุ่มพืชสมุนไพรต่างๆ และชั้นสุดท้าย พืชคลุมดินที่ปลูกไว้เพื่อช่วยยึดหน้าดิน ไม่ให้เกิดการสไลด์ของหน้าดิน เพียงแค่นี้เราก็จะได้สวนผสมผสานที่ดีเอาไว้ใช้งานแล้วล่ะครับ
ทำไมถึงคุณเลือกที่จะใช้หลักการทำสวนผสมผสานนะคะ
เราสามารถที่รักษาระบบนิเวศได้ใช่ไหม
อ๋อ
คือนึ่งอากาศอะไรต่างๆเลยอีกอย่างมันความหนาแน่นของไม้เนี่ย
ค่ะ
น้ำนี่ไม่สามารถที่นั่นได้เลย
อือฮึ
มัน แถวลำธารอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
พอเราปลูกไม้เยอะเนี่ย
ค่ะ
หินอะไรเนี่ยมันจะไม่เดินเลย
อืม
มันจะน้ำมากก็สามารถที่หยุดน้ำได้เลย
แล้วหมากเนี่ยคะ
ไม้นี่เป็นพืชเสริมไหม
อ๋อพืช
นี่มันหยุดดินได้เนี่ยดูดิเนี่ย
อ๋อนี่ โอ้ดูรากมัน
เห็นไหม รากแน่นมาก
โอ้โหแน่นแข็งมากเลยอะค่ะ
ใช่ไหม เต้า แล้วเราแต่ละปีก็มากนี่มันจะมีผลผลิตออกมาเป็นเสริมไหมเป็นรายได้เสริม
อ๋อ อือฮะ โอ้ได้ทั้งผลผลิตได้ทั้งประโยชน์
มันก็เป็นสมุนไพรด้วย
อ๋อ เอาทำอะไรได้บ้างอะคะเนี่ย
เนี่ยผิวเนี่ยก็ขูดออกมาเลยก็ไปเคี่ยวน้ำมัน
ขูด เคี่ยวน้ำมัน
ตาแพร่เด็กที่เป็นตาลนะ
อ๋อ เป็นตาล
เป็นตาลเป็นเปื่อยอะ
อ๋อ ค่ะ ทาหาย
ครับ แล้วก็ลูกของมากเนี่ยเอามาเป็นยาสมาน
อ๋อ
ลูกอ่อนของมากเนี่ยเขาเคี่ยวมาเป็นยาสมาน
โอ้โห
แล้วก็เนี่ยทางเขามาเนี่ย ตะตกมาไม่
อือ อือฮึ
ตะตกไม่เนี่ยเรามาควานต้มเป็นยาแก้ไข้ตับฤดู
อา อ๋อใกล้ไข้ทับฤดู
เนี่ย
สงสัยต้องเอาไปปลูกไว้ที่บ้านบ้างแหละอันนี้
เนี่ยเป็น หวานสาวลง
ว่านสาวหลงว้าว
ครับ หวานสาวลงนี่มันมีกลิ่นหอมตั้งแต่ราเนี่ยจนมาถึงใบเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
หอมเขาบอกว่าทางสมุนไพรก็คือสรรพคุณก็คือ เอาไปต้มรักษาบำรุงหัวใจกับปอด
บำรุงหัวใจกับปอด
ที่เขาเรียกหวานสาวลงก็บอกว่า
อือฮึ
มันมีกลิ่นหอม
ค่ะ
สมัยก่อนเขาเอาไป
เอาไว้ทาตัวให้สาวหลงไม่ใช่ <chuckles> อ๋อเอาไปอม
ไม่เอาไปอม ผู้ชายมันคอยได้แปลงควัน
อ๋อ อ๋อผู้ชายไม่ค่อยได้แปรงฟันเอาไปอม
ใช่ไหม อม
อื
ไปหาสาว
มค่ะ
เวลาพูดเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอม
อ๋อ
สาวจึงลงเขาก็
อ๋อก็เลยเขาเรียกตั้งชื่อนั้นตั้งแต่นั้นมาก็คือว่านสาวหลง
เนี่ยปัจจุบันนี่ก็ไปปลูกตามบ้านเดี๋ยวมีร้านค้าได้เนี่ยปลูกไว้หน้าบ้านก็ว่าเป็นเมตตามหานิยมตามเชื่อ
อันนี้หนึ่งเคล็ดลับ อ๋อ อ๋อ
แต่เขา ถ้าว่าเป็นทางสรรพคุณยาก็คือเป็นยาบำรุงหัวใจกับปอด
ค่ะ
การทำสวนผสมผสานนั้น นอกจากเราจะมีรายได้จากการทำสวนได้ตลอดทั้งปีแล้ว เรายังสามารถช่วยลดปัญหาการพังทลายของหน้าดิน ช่วยชะลอความแรงของน้ำป่าที่จะไหลบ่าเข้ามาทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้อีกทางหนึ่งด้วยล่ะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถช่วยกันรักษาสมดุลทางธรรมชาติได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ เดินชมในสวนผสมผสานของคุณลุงจนทั่วแล้ว เราก็จะเห็นพืชสมุนไพรมากมายเลยนะครับ เราตามคุณลุงสถิตไปดูกันดีกว่าครับว่าคุณลุงมีสมุนไพรอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
ผลผลิตในสวนผสมผสานของคุณลุงสถิตค่ะคุณลุงสถิตขามีอะไรมั่งคะ
พวกสมุนไพรต่างๆนะครับพืชผักที่ว่าเราปลูกไว้ที่นี่
ค่ะ อือฮึ อืมอันนี้
เพราะว่าส่วนของเรานี่เราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
ใช้แบบธรรมชาติ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็น พืช
อันนี้ก่อนอันนี้คืออะไรคะ
ครับนี่หน่อไม้ครับ
หน่อไม้
อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่หวาน
ขอใช้ประโยชน์
ที่เราปลูกไว้ในแนวกันน้ำด้วยในพื้นที่ผลผลิต
อ๋อ
ก็จะได้เอามาปรุงเป็นอาหารถ้าว่าเราใช้ทางประโยชน์ทางยาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะจ่ายรากหรือว่าโคนเนี่ยเอามาต้ม
อือฮึ
ขับปัสสาวะได้ต่างๆได้
อ๋อขับปัสสาวะนะคะค่ะ
ครับ นี่เขาว่าสร้าง ทำไม
อันนี้คือ
ไขมันลดน้อยหรือว่าสร้างเนื้อแดงครับมะเขือพวง
มะเขือพวง มะเขือ
แล้วก็ไปลดน้ำตาล
อืมลดน้ำตาลในอ๋อแก้เบาหวานได้อีกด้วย
แก้เบาหวานได้อีกอย่างครับ อันนี้หายากมากตอนนี้
อันนี้คือ
อันนี้คือกระจายแดง
กระชายแดงค่ะแล้วสรรพคุณมันนะคะ
ครับ ปรุง ช่วยกระจายเลือด
อื
ระบบเลือดต่างๆเนี่ยแล้วก็พวกปากแผลเนี่ย
ม อืม ค่ะ
มีแผลตามปากด้วยเนี่ย
อ๋อแผลตามปาก
อันนี้กล้วยป่า
กล้วยป่า
ครับ กล้วยป่านี่ลูกอ่อนๆเอามาปรุงเป็นอาหารได้แต่ยางของมันเนี่ย
อืม อืมเป็น
คือว่าลูกอ่อนเนี่ย
อ๋อค่ะ
เวลาลงทองไรเนี่ยเราเอามากิน
อืม
แก้ลงทองได้
อืมอือฮึ
แล้วก็ปรุงเป็นอาหารคั่วรากเนี่ยของไอ้
ค่ะ
กล้วยป่าเนี่ย
ค่ะ
เรานำมาเป็นยาแก้ต้อนผิดไข้ร้อนไรได้
อ๋อแก้พิษไข้ด้วยอ๋อ
ครับแต่ตั้งแต่เมล็ดก็มัน
อือฮึ
ก็เอามาทำเป็นยาขับพยาธิได้ด้วย
ขับพยาธิได้ด้วยโอ้โฮ
ครับ สรรพคุณเยอะครับ
สมุนไพรมากมายหลากหลายชนิด ประโยชน์ที่ได้รับจากสมุนไพรเหล่านี้ก็นับได้ว่ามากมายจริงๆครับ สามารถนำมาเป็นยารักษาโรคได้หลากหลายทีเดียวครับ ทั้งสมุนไพรสด ทั้งสมุนไพรที่นำมาตากแห้ง และนอกจากนำมาทำยาโดยตรงแล้ว คุณลุงสถิตยังนำสมุนไพรที่มีอยู่ไปใช้ในนวัตกรรมที่คุณลุงคิดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการทำห้องอบซาวน่าที่ใช้สมุนไพรเป็นตัวยาในการอบเพื่อรักษาสุขภาพได้ดีอีกด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ
นุ้ยออกมาได้แล้ว
ค่ะเฮ้ยรู้สึกสบายจังเลยค่ะ ข้างในหอมกลิ่นสมุนไพรมากเลยค่ะ คุณลุงขาทำไมคุณลุงถึงคิดแนวคิดที่จะทำห้องอบซาวน่าแบบนี้คะ
ปีพศ120กว่าๆนะ ลุงเคยไปอบรมสมุนไพรแล้วก็ติดใจตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำที่บ้านนะ
อืม
แล้วก็ทำประมาณสัก3-4 ลูกเลย
อืมค่ะ
แต่การที่นี่ก็เป็นคือโลติซี่
อ๋อ
คือเราปรับปรุงมาก่อนในไม่ได้ลักษณะนี้เป็นห้องสี่เหลี่ยมมังไรเนี่ยพัดลมไรไม่มีแต่ปัจจุบันนี้เรารูปแบบการ
ค่ะ ค่ะ
เข้าอบนี่สบายมาแต่มันมีอากาศเข้าไปช่วยด้วย
อืม
และข้างในเราจะมีพัดลมไรที่ว่าสามารถเป่าสมุนไพรแต่ก็ตัวยาสมุนไพรที่ว่าเราพาไปดูในสวนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามา ผสมผสานแล้วก็มีห้องไอ้สำหรับต้มหม้อต้มื
ค่ะ อ ม
เป็นหม้อสแตนเลสเดี๋ยวไปดูข้าง หม้อต้มยา
ในหม้อนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างอะคะ
ก็สมุนไพรที่ว่าเราปลูกในสวนเนี่ย
อือหือ ค่ะ
พวกว่านต่างๆเนี่ย
อือหือมี
เราจะซับแล้วก็ใส่ไว้ในหม้อต้มนี้
อือหือ ค่ะ
ไอ้มันจะนำกลั่นของสมุนไพรเนี่ยเข้าไปห้องอบที่ว่าหนุ่ยอบเมื่อกี้นะ
อืม ค่ะ วิธีกระบวนการมันคือทำยังไงอะคะ
ต้มกลั่นนะ
ค่ะ
ต้มกลั่นเลยใช้น้ำกลั่นเนี่ยไปอบไปเป็นเรียกว่าอบซาวน่า
อือฮึ อื
แต่ว่าก็เราจะในลักษณะคือเน้นเรื่องว่านสมุนไพร
ม
ตำรับโบราณเลย
อ๋อ
ในการทำห้องอบซาวน่าของคุณลุงสถิตนั้น สามารถทำได้โดยใช้หลักการของการระเหยของไอน้ำมาเป็นตัวช่วยในการใช้ห้องอบซาวน่า วิธีการก็คือการนำสมุนไพรที่ได้เตรียมไว้มาต้มรวมกับน้ำในหม้อต้มที่ได้ออกแบบไว้ ให้มีโพรงอากาศที่จะเป็นช่องให้น้ำสมุนไพรที่ระเหยออกมาได้ส่งต่อไปยังห้องอบทรงครึ่งวงกลม โดยอาศัยพัดลมที่ได้ติดตั้งเอาไว้ที่ปลายท่อเป็นตัวช่วยในการดูดไอน้ำสมุนไพรให้เข้าไปในห้องอบ เพื่อให้ห้องอบสมุนไพรนั้นได้รับปริมาณไอน้ำสมุนไพรได้เต็มที่นั่นเองล่ะครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถใช้ประโยชน์จากห้องอบสมุนไพรได้เต็มที่แล้วล่ะครับ
สรรพคุณมันนะคะ
มันก็ช่วย
ช่วยอะไรมั่งเราไปออกอย่างเงี้ย
ช่วย ระบบการหายใจ
การหายใจ
ภูมิแพ้ต่างๆอะไรแบบนี้
ภูมิแพ้ต่างๆอือฮะ
ผิวพรรณอะไรก็
ผิวพรรณ
ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ย
อือฮึ
ผู้ที่ปวดศีรษะอะไรเยอะๆเนี่ยเรามาอบเนี่ยมันจะช่วยละลายพวกนี้ไขมันเม็ดเลือดอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เวลาเราอบใช้เวลานานไหมคะ
ส่วนใหญ่คนที่ว่ามาไม่ประมาณ3 นาทีผู้ที่อบในหลายๆครั้งเนี่ยเริ่มปรับร่างกายได้เนี่ยประมาณ5
อือฮึค่ะ อือฮึ
นาทีหรือ10 นาที
ค่ะ
แล้วก็ออกมากินน้ำสมุนไพรเพื่อไปช่วยในการขับอีกครั้งนะ
อืม ค่ะ อบครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะคุณลุงคิดเงินหรือว่ายังไงคะ
คิดครั้งก็ไม่เกิน30 บาทแต่บางครั้งเขามีมันกรมประชาสงเคราะห์ได้เขาส่งคนพิการมาบำบัดเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราจะรักษาให้เขาฟรี
เห็นกันไปครบถ้วนแล้วครับกับสวนผสมผสานของคุณลุงสถิต ตั้งแต่รูปแบบการจัดการสวน การนำสมุนไพรในสวนมาทำยารักษาโรค และการทำห้องอบสมุนไพร อยากรู้ไหมครับว่า ในการทำงานของคุณลุงสถิตแบบนี้ มีแนวความคิดตามหลักการทางวิทยาศาสตร์อย่างไร เราไปหาคำตอบนี้จากดร.โอภาสกันเลยครับ
ด้วยวิธีการทำการเกษตรแบบผสมผสานของคุณสถิตมีศรีนี้เราสามารถที่จะอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ได้นะครับเนื่องจากว่าเบื้องต้นเนี่ยคุณสถิตเขาเป็นคนที่อยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่ามานานซึ่งจะต้องมีการลองผิดลองถูกว่า สมุนไพรหรือพืชต่างๆที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันดำรงชีวิตอยู่ ลักษณะอย่างไรเริ่มตั้งแต่การคัดเลือกชนิดของพืช 5 ลำดับชั้นโดยการคงไว้ซึ่งพืชเดิมที่มีประโยชน์ตั้งแต่ยอดเขาลงมา เป็นสเต็ปเรื่อยๆนะครับและที่ส่วนหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับการประกอบอาชีพก็คือมีการปลูกผลไม้เช่นลองกองซึ่งลองกองนี้ในช่วงหน้าแล้งก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่ขาดน้ำเขาก็จะมีการมองหาพืชชนิดอื่นๆที่จะมารักษาหน้าดินหรือให้ความชุ่มชื้นสำหรับพืชหลักที่เขาต้องการที่จะปลูกนั้นนะครับเขาก็ยืนยันว่าต้นชบาเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่สามารถทนต่อร่มเงาและสามารถที่จะรักษาความชื้นของหน้าดินได้หลักการหนึ่งที่คุณสถิตเองพยายามที่จะปลูกพืชให้แน่น ในพื้นที่ตรงนี้เนื่องจากภูเขาเป็นลักษณะ slope แล้วก็ป้องกันดินสไลด์ลงมาซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นว่าในภาคต่างๆตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานเองนะครับแถวโคราชก็ตามในพื้นที่ที่เป็นที่ มีภูเขาเนี่ยถ้าเราตัดไม้ทำลายป่าแล้วไม่มีการรักษาพืชที่คลุมหน้าดินนั้นจะเจอปัญหาเรื่องของดินถล่มดินสไลด์ลงมาซึ่งเป็นปัญหาที่ เราเจออยู่ในปัจจุบันในทุกภาคเลยก็แล้วกันนะครับดังนั้นการทำการเกษตรอย่างนี้เราสามารถอธิบายด้วยเหตุด้วยผลว่า เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยรักษาหน้าดินรักษาปัญหาทางภัยพิบัติทางธรรมชาติได้อีกเช่นเดียวกันนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่คุณสถิต พยายามบริการสังคมชัดเจนก็คือนำเอา พืชสมุนไพรที่เขาปลูกหรือแม้กระทั่งพืชสมุนไพรที่อยู่ในภูเขาที่เขาอาศัยอยู่นั้นมาใช้เป็นยาสมุนไพรในการที่จะบริการชาวบ้านและมีการสร้าง เป็นห้องอบหรือ เตาอบสมุนไพรนะครับซึ่งค่าบริการถูกมากนะครับก็แค่20 บาท ดังนั้นจะมีชาวบ้านหรือคนในละแวกนั้นนะครับเดินทางไปอบสมุนไพรนะครับก็จะเห็นเป็นภาพของการ ที่คุณสถิตเนี่ยได้เอื้อต่อการบริการสังคม การบูรณาการระหว่างองค์ความรู้ในตัวของคุณสถิตเอง และทรัพยากรตลอดทั้งสภาวะภูมิประเทศตรงนี้ จึงเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นงานวิทยาศาสตร์ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ แตกต่างกัน แม้กระทั่งว่ามีพื้นที่เหมือนกัน แต่จะต้องมีการศึกษาวิจัยซ้ำๆ กัน เพื่อที่จะให้ได้ข้อยุติหรือข้อสรุปที่มันดีที่สุดครับ นี่คืองานทางด้านวิทยาศาสตร์
จากการเป็นคนช่างสังเกต คิด ทดลอง บันทึกผล และขยายผลทั้งหมด ทำให้คุณลุงสถิตสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในปัจจุบันนี้ ด้วยความคิดตามหลักวิทยาศาสตร์ที่แฝงอยู่ในภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่คุณลุงทำให้เห็นทั้งหมดที่เราได้ชมกันไปแล้ว คุณก็สามารถทำได้อย่างที่คุณลุงสถิตทำได้เหมือนกัน เพียงแค่คิด วิเคราะห์ปัญหา และทำการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุและผล แค่นี้เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกันครับ